บางคนคิดครับว่าการประกันเนี่ยคือค่าใช้จ่าย หรือเป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือยนะครับพี่เอกจะบอกอย่างนี้นะ การประกันคือการคุ้มครองนะครับครอบครัวของคุณ หลักการประกันชีวิตให้กับคุณนะครับ ในเรื่องของกรณีที่คุณไม่อยู่แล้ว หรือคุณไม่สามารถทำงานได้แล้วนะครับ รายได้คุณไม่มีแล้วตัวนี้แหละครับ จะเป็นตัว support ให้กับครอบครัวของคุณนะครับ อย่าคิดว่านะครับการประกันคือการภาระนะครับ พี่เอกให้แนะนำนะให้คิดว่ามันเป็นเรื่องของการลงทุนนะครับ ลงทุนเพื่ออะไรเพื่ออนาคตนะครับของครอบครัวของคุณในกรณีที่คุณไม่อยู่นะครับ มันเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งที่จะสามารถช่วยให้ครอบครัวของคุณเนี่ยดำรงชีพอยู่ต่อไปได้ ในกรณีที่คุณไม่สามารถทำงานได้หรือคุณไม่อยู่หรือเป็นอีกอย่างหนึ่ง ถือว่าเป็นของขวัญของครอบครัวคุณนะครับ ที่คุณเนี่ยนะครับได้สร้างหลักประกันพวกนี้ให้เขายามคุณไม่อยู่จริง ๆ ครับ